เคยรู้สึกไหมคะว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับร้าน Legend Shop ปัญหาของหนูก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของหนูเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน Legend Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับซึ่งในคลิปนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงสัตว์เลี้ยงเซตใหม่ครับที่กำลังจะเข้ามานะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทาง Official Fanpage ของ rox เนี่ยเขาก็ได้ประกาศออกมาแล้วครับว่าสัตว์เลี้ยงเวอร์ชั่นใหม่หรือว่าเซตใหม่เนี่ยกำลังจะเข้ามานั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยไต้หวันก็มีการนำเข้ามาได้สักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นเซตนี้นะครับที่จะถูกนำเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ ซี นั่นเองนะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปดูสัตว์เลี้ยงกันนะครับใครที่กำลังจะสุ่มเจ้าตู้สีเขียวตัวนี้ก็ต้องบอกว่าให้หยุดก่อนนะครับเพราะว่าพอ patch ใหม่มาสัตว์เลี้ยงใหม่มาเนี่ยก็จะมีพวกของใหม่ๆเข้ามาด้วยนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นพวกอ่าพวกหินธาตุอะไรต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นพวกที่จับสัตว์เลี้ยงใหม่ๆนะครับก็จะมี add เข้ามาในส่วนของตรงนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดใครอยากรอแบบลุ้นของสัตว์ใหม่ๆเนี่ยก็สามารถที่จะรอตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผมอ่ะต่อมานะครับเรามาดูที่ เอ็น พี ซี นะครับตัว จับสัตว์เลี้ยงนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีไอเทมใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นไอเทมที่เอาไว้จับสัตว์เลี้ยงนั่นแหละฮะเป็นเซตใหม่เลยนะครับอย่างเช่นตัวลูกบอลหมึกดำๆนี่นะครับแล้วก็ผ้าผีเหล็ก เปลือกไข่หอยมีดอะไรต่างๆนะครับซึ่งก็จะเข้ามาด้วยกันเพิ่มอีกหนึ่งเซตเลยนะครับซึ่งก็จะใช้จับสัตว์เลี้ยงใหม่ๆรวมถึงสัตว์เลี้ยงที่ยังไม่เข้ามาในอนาคตด้วยนั่นเองนะครับก็จะมีขายที่ตรงนี้เลยนะครับโดยแบ่งเกรดเป็นเกรดแบบ สามพัน กับเกรดแบบ สามหมื่น นะครับก็อย่างที่เพื่อนๆทราบครับ สามพัน ก็เอาไว้จับพวกสัตว์เลี้ยงสีขาว สามหมื่น ก็เอาไว้จับพวกสัตว์เลี้ยงที่มันเป็นสีฟ้านั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องสัตว์เลี้ยงกันครับว่ามีตัวอะไรบ้างแล้วตัวไหนเนี่ยใช้อะไรจับบ้าง status เป็นยังไงนั่นเองฮะ อ่ะมาดูกันที่ตัวแรกเลยนะครับตัวแรกก็คือเจ้า Dustiness ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงระดับสีขาวครับก็จับไม่ยากมากนะครับความสามารถของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นการโจมตีเป้าหมายทั่วๆไปเป็นธาตุลมนะครับง่ายๆเลยไม่มีอะไรมากนะครับส่วน status ของเขานะครับด้วยที่มันเป็นสัตว์เลี้ยงสีขาวเนี่ย status เหล่านี้ก็จะเป็น status แบบดิบนะครับไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะครับก็จะมีการเพิ่มเลือดนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีการเพิ่ม P Attack นะครับแล้วก็ พี วี พี P Damage นะครับแล้วก็ พี วี พี P Reduct นะครับก็คือโจมกายภาพใน พี วี พี กับป้องกันกายภาพใน พี วี พี นะครับแล้วก็ยังมี P Damage Bonus ตรงนี้นะครับแล้วก็เพิ่มค่า Critical Rate ด้วยนะครับก็เหมาะสำหรับอาชีพสายกายภาพนะครับผมแล้วก็ สาย cri อะไรเงี้ยก็สามารถที่จะใช้ได้ครับ เพราะว่าตัวนี้ก็จะเพิ่มค่า critical rate ให้ด้วยนะครับ ก็เป็นสัตว์เลี้ยงสำหรับสายกายภาพอารมณ์คล้ายๆกับ Hornet แต่ Hornet มันเป็นสายเวทเนาะแล้วก็อันนี้มันจะได้พวกค่า พี วี พี เข้ามาด้วยสำหรับตัวนี้อุปกรณ์ที่ใช้จับนะครับก็จะใช้อันเดียวกับเจ้า Hornet เลยนะครับไอตัวน้ำค้างตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาไปต่อได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงว่าพัฒนาเป็นตัวอะไรนั่นเองนะฮะ ต่อมานะครับก็คือน้องกบโรดาฟร็อกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นสัตว์เลี้ยงระดับสีขาวเหมือนกันครับก็น่าจะจับไม่ยากมากนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ skill เนี่ยก็คือคล้ายๆกับเมื่อกี้ครับก็สร้างความเสียหายต่อเป้าหมายเดียวครับแต่ว่าจะเป็นธาตุน้ำนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มเลือดครับผมอ่าเพิ่มเลือดแล้วก็ P Attack อีกแล้วนะครับแล้วก็เพิ่มเป็นตัว P Pen นะครับแล้วก็ P Damage Bonus นั่นเองนะครับแล้วก็เพิ่มเป็นตัว พี วี พี P Reduction กับตัว พี วี พี P Damage นั่นเองนะครับก็เรียกง่ายๆว่าคล้ายๆกับเจ้าตัว Dustinet ครับแต่เปลี่ยนจากตัวค่า Crit Rate เนี่ยเปลี่ยนเป็น P Pen ครับก็จะเน้นเจาะเกาะนะครับตัวนี้ก็อาจจะเหมาะกับพวกสายเจาะเกาะหรือว่าสไนนกอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนมาเล่นตัวนี้ได้ ถ้าเกิดใครที่ยังแบบ อีโวเจ้าหมาไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยก็มีตัวกบเนี่ยมาช่วยอีกตัวหนึ่งได้นะครับผมอ่าหรือว่าถ้าเกิดใครมีหมาแล้วตัวนี้ก็อาจจะไม่ค่อยดีมากนะครับเพราะมันเป็นสัตว์เลี้ยงระดับสีขาวครับก็ต้อง อีโวมันก่อนนะครับวิธีการจับนะครับก็ใช้เจ้าตัวหมึกดำตัวนี้ครับซึ่งเป็นไอเทมใหม่ที่จะเข้ามาใน patch ต่อไปนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็ตัวนี้สามารถเปลี่ยนร่างเป็นโทสได้นั่นเองนะฮะ เอาละครับสำหรับตัวสัตว์เลี้ยงตัวต่อ สัตว์เลี้ยงตัวต่อไปนะครับก็ยังคงอยู่ในระดับสีขาวครับนั่นก็คือเจ้า Whisper นั่นเองครับ Whisper เนี่ยก็มี skill นะครับที่ทำให้เราเนี่ยได้รับฟรีนะครับผมแล้วก็ได้รับ anti cri นะครับเรียกได้ว่าได้ทั้งหลบหลีกแล้วก็ป้องกัน cri เลยนะครับแล้วก็ status หลักๆของเขาเนี่ยตรงค่า พี วี พี เนี่ยจะเป็นค่าเวทนะครับผมก็คือได้ทั้งโจมเวทใน พี วี พี แล้วก็ reduction เวทใน พี วี พี นั่นเองนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีพวกเลือดนะครับมีพวก M Attack M Pen แล้วก็ M Bonus อีกด้วยครับก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่เหมาะสำหรับคนที่เล่นสายเวทโดยตรงอย่างเช่น Wizard หรือว่าเป็นพีทอะไรแบบนี้นะครับส่วนที่จับเนี่ยก็จะเป็นที่จับอันใหม่ครับผมอ่าก็อันนี้ใครที่รอจับใครสายเวทก็รอซื้อตัวนี้ได้เลยนะครับ สำหรับสัตว์เลี้ยงตัวที่สี่นะครับที่เป็นระดับสีขาวนะครับนั่นก็คือเจ้าอนาคอนดานั่นเองครับสำหรับอนาคอนดาเนี่ยก็จะมี skill ติดตัวนะครับที่เป็นการโจมตีแบบธาตุพิษนะครับผมต่อเป้าหมายเดียวนะครับแล้วก็ status เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของกายภาพนั่นเองนะครับเริ่มกันที่ พี วี พี ก่อนนะครับก็จะได้ทั้ง พี วี พี P Damage นะครับแล้วก็ พี วี พี P Reduction นะครับก็โจมใน พี วี พี แรงขึ้นกายภาพนะครับแล้วก็ป้องกัน พี วี พี กายภาพดีขึ้นนั่นเองนะครับผมนอกจากนี้นะครับผมก็ยังมีเรื่องของ Attack Speed เข้ามาด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ามีเรื่องของ Attack Speed เข้ามา มีเรื่องของอ่า Final Crit เข้ามานะครับแล้วก็เรื่องของ P Attack และ P Bonus นั่นเองนะครับผมอ่าก็เรียกได้ว่าทั้งตีเร็วตีคิแล้วก็ได้ Attack กับ P Bonus ด้วยนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ลองดูครับว่าเอ้ยถ้าเป็นแบบสาย พี วี พี อ่ะสายที่ตีเร็วด้วยติดคีด้วยมันก็จะเป็นแบบพวกอ่ะอาจจะเป็นแอดกาต้าไหมหรือว่าจะเป็นไนท์คีไหมอาจจะได้ใช้ไหมนะครับอันนี้ก็ต้องลองดูครับว่า work หรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่า อาจจะไม่ได้ work มาก อาจจะต้องรอให้มัน evo ก่อนนะครับ มันถึงจะเก่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยใช้เจ้าไอ้ขวดเลือดอันเดียวกับค้างคาวเนี่ยจับได้เลยครับ ก็ไม่น่าจะอะไรมากนะครับ ก็น่าจะจับไม่ยากนะครับ ก็ลองไปจับกันดูแล้วกันนะฮะ มาถึงสัตว์เลี้ยงสีขาวตัวสุดท้ายที่จะเข้ามานะครับ นั่นก็คือเจ้าซอมบี้นั่นเองครับ เจ้าซอมบี้เนี่ยก็มีความสามารถที่ดีเหมือนกันนะครับ ก็คือมันจะปล่อย skill ในระยะ สาม เมตรครับ แล้วในระยะ สาม เมตรเนี่ยจะทำให้เป้าหมายเนี่ยติด bleeding หรือว่าเลือดไหลนั่นเองครับ อ่า ก็เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันจะความแรงมันจะยังไงนะ อันนี้ก็ต้องลอง test กันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน status เนี่ยอันนี้ดีเหมือนกันครับสำหรับพีทอะไรเงี้ยโอเคนะครับ ก็จะมีการเพิ่มค่า haste นั่นเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ พี วี พี เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของเวทนะครับ ก็คือ พี วี พี M damage bonus แล้วก็ พี วี พี M damage reduction ก็คือเวทแรงขึ้นแล้วก็โดนเวทเบานะครับ แล้วก็เพิ่ม M attack นะครับ M pen M bonus นะครับ ก็จริงๆก็เหมาะสำหรับพีทกับวิสานนั่นแหละครับผม อืม ก็ดีนะ ก็คือมันได้ haste ด้วยครับพีท support อะไรเงี้ยก็อาจจะใช้ได้เนาะ เพราะว่าอ่ามันได้เอาไปกันใน พี วี พี อะไรอย่างงี้ด้วยครับ ก็อารมณ์คล้ายๆกับพวกค้างคาวแหละที่ได้ haste แต่อันเนี้ยมันจะใช้ใน พี วี พี ได้มีประสิทธิภาพมากกว่านั่นเองนะครับ อ่ะ ส่วนวิธีการจับนะครับ ก็จะใช้เป็นเจ้าแผ่นเหล็กตัวนี้ในการจับนั่นเองนะครับ มาถึงสัตว์เลี้ยงระดับสีฟ้ากันบ้างครับผมสำหรับสัตว์เลี้ยงระดับสีฟ้าตัวแรกนะครับก็คือเจ้าไซวินเดอร์ครับเจ้าไซวินเดอร์เนี่ยก็พัฒนาต่อมาจากเจ้าอนาคอนดานั่นเองนะครับก็ใครที่เลี้ยงอนาคอนดาก็สามารถต่อยอดมาเป็นตัวไซวินเดอร์ได้นั่นเองครับสำหรับไซวินเดอร์นะครับ skill ติดตัวของเขาเนี่ยก็คือจะทำให้เป้าหมายเนี่ยติดพิษครับแล้วก็ทำให้เป้าหมายเนี่ยไม่สามารถ heal หรือว่าฟื้นฟูได้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างป่วนเหมือนกัน แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีผลกับการเด้งเลือดกับการดูดเลือดด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องลองไป test กันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน status ของเขานะครับก็จะมีในเรื่องของ P attack นะครับ อันนี้คือจะเริ่มเป็นแบบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นผลเยอะนะครับ ส่วน พี วี พี ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น พี วี พี P damage bonus กับ พี วี พี Final P damage reduct นะครับ ก็คือได้ทั้งป้องกันและโจมตีในส่วนของกายภาพใน พี วี พี นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มค่า Final Crit ด้วยครับ ก็คือเหมือนเป็นการเพิ่มค่า Crit Rate นะครับผม แล้วก็มีการเพิ่ม Final Attack Speed ครับ ได้ทั้ง cri ได้ทั้งตีเร็วนะครับ และ Final P Damage Bonus ครับผม อ่า ก็อันนี้เนี่ยก็ผมดูแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเหมาะกับพวกที่เป็นสาย cri จริงๆนะครับ เราก็เน้นตีเร็วนะครับ อย่างเดิมครับ เหมือนที่บอกก็คืออาจจะเป็นพวกกาตาหรือว่าเป็นพวกไนท์ cri อะไรแบบนี้ครับผมก็น่าจะสามารถใช้ได้หรือว่าจะเป็นพวกอ่า sniper มาให้สาย cri นะครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้เล่นสายนกใน พี วี พี เนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะฮะต่อมานะครับสัตว์เลี้ยงสีฟ้าก็คือเจ้ากูนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะพัฒนามาจากเจ้าซอมบี้นะฮะนะ skill ติดตัวของเขาเนี่ยก็จะเป็นการทำ damage หมู่รอบๆตัวของเขานะครับเออแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีความสามารถอะไร เพิ่มเติมหรือเปล่า เพราะว่ามันเหมือนจะโดนเป็นแบบว่าโดนเป็น stack stack อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวลองทดสอบกันดูแล้วกันนะครับ แต่ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับชาวพีทอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของการป้องกันแล้วก็โจมตีเวทใน พี วี พี ก่อนเลยนะ อันนี้ที่ผมจะอธิบายนะครับผม แล้วก็จะมีเพิ่มค่า Final Haste ครับผม แล้วก็มี M Attack เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ มี M Damage Bonus นะครับ แล้วก็ Final M Pen ด้วยนะครับ ทุกอย่างนี้เป็นค่าเป็นเปอร์เซ็นต์หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็พีทก็ดี Wizard ก็ดีนะครับ อ่า มันได้แรงด้วย มันได้ถึกด้วยนะครับ แล้วก็ได้ haste ด้วย ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยถอดของ haste ออกไปได้นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งเลยนะครับ อาจจะเอามาแทนเจ้าตัวค้างคาวก็ได้ครับ อ่า ก็ลองเลือกใช้ดูแล้วกันนะสองตัวนี้ผมว่าอาจจะแบบสลับสลับใช้ได้นะครับ แต่ตัวนี้มันจะได้ความถึกใน พี วี พี มากกว่า เพราะมันได้กันเวท พี วี พี โดยตรงด้วยนั่นเองนะฮะโอเคครับ ต่อมาเนี่ยก็คือเจ้าตัวมิสนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นตัวที่ evo มาจากไหนนะครับ แต่ว่าเป็นตัวที่เราจะต้องไปจับกันสดๆเลยนะครับผม ก่อนอื่นให้มาดูที่ของจับก่อนนะครับ ของจับเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวคัมภีร์นะครับ ที่ราคาต่อชิ้นเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่น คริสตัลนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะไปจับครั้งหนึ่งเนี่ยก็ตีไปแสนแปดนะก็ค่อนข้างแพงมาก ทำไมตัวนี้ถึงแพงและทำไมถึงดีนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีความสามารถในการแจกพิษในระยะ หก เมตรนั่นเองนะครับผม ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ส่วน status ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็น status ทางด้านป้องกันหมดเลยครับ และไม่มีใน พี วี พี ด้วยนะครับอ่ะมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็จะมีทั้ง P def นะครับอ่า Final P def Effect นะครับ Final M def Effect ก็คือได้ทั้งป้องกันกายภาพ แล้วก็ได้ทั้งป้องกันเวทนะครับผม แล้วก็ Final P Damage Reduction นะครับ และ Final M Damage Reduction ก็คือได้ทั้งได้ทั้ง Def ได้ทั้ง Reduct ทั้งกายภาพและเวทเลยนะครับ นอกจากนี้ไม่พอเนี่ยก็จะมีเรื่องของอ่า physical reflect นะครับกับ magical reflect ก็คือการสะท้อนกายภาพและสะท้อนเวทนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นตัวเดียวที่แบบเป็นสายสะท้อนแบบ full full เลยอ่ะเพราะมันมีทั้งสะท้อนมีทั้ง reduct ที่เสริมสะท้อนเข้าไปอีกนะมีทั้ง def ได้ความถึกไปอีกนะครับ ก็เป็นตัวที่แบบ มันเน้นแบบเน้นสะท้อนทุกทุกด้านเลย คือได้ทั้งเวทได้ทั้งกายนะครับ อันนี้ก็ลองคิดเอาแล้วกันว่า work ไหมนะสำหรับคนที่อยากจะเล่นสายสะท้อนมันก็ดีแหละ แต่ว่าคือเกินเบอร์ไปไหมสะท้อนทั้งเวทสะท้อนทั้งกาย ผมว่าตัวนี้น่าจะเหมาะกับการเล่นใน guild war เป็นหลักนะครับ แล้วก็พวกสายถึกๆเนี่ยเอามาใช้ได้หรือสายสะท้อนพวกไนโลพีทหรือว่าอาจจะเป็นพ่อค้าอะไรเงี้ยก็น่าสนใจที่จะใช้ตัวนี้เหมือนกันนะครับ สัตว์เลี้ยงสีฟ้าตัวต่อไปนะครับก็คือเจ้าหมีขาวครับ เจ้าหมีขาวเนี่ยก็จะใช้เจ้าองุ่นเนี่ยในการจับนะครับ อันนี้ก็ราคาอันละ สามหมื่น คริสตัลเหมือนกันนะครับ ก็ลองดูครับ แต่หมีตัวนี้ผมบอกเลยว่าดีมากๆครับสำหรับผมที่เล่นพีทเนี่ยผมอยากได้หมีขาวสุดๆแล้วครับหมีขาวเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์นะครับในการที่เวลาเป้าหมายเนี่ยโจมตีเรามานะครับ มันจะโดนลดค่า attack speed แล้วก็ค่า haste นั่นเองนะครับ ก็ทำให้เป็นเหมือนกับ skill ป่วนได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้ debuff ตรงนี้มันจะออกทุกๆกี่วินะครับ ก็ต้องลองจับแล้วมา อ่าน skill กันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน status เนี่ยทำไมผมถึงบอกว่า Priest อยากได้นะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มค่า Final P Def ครับ Final P Reduction แล้วก็เพิ่ม max เลือดด้วยอ่าแล้วก็ได้สะท้อนกายภาพนะครับ แถมยังได้ พี วี พี Final P Damage Reduction ด้วยก็คือป้องกันใน พี วี พี กายภาพ แล้วยังได้เด้งเลือดทุกๆ ห้า วิด้วยนะครับ โอ้โห อันนี้คือแบบดีมากเลยอะแล้วปกติเนี่ยคือเวลาใน เค วี เอ็ม เนี่ย Priest ก็ เวลาโดนลุมจริงๆอ่ะก็จะโดนลุมจากพวกสายกายภาพซะมากกว่านะ เพราะว่าอาชีพตอนนี้นะครับก็กายภาพมันเยอะกว่าเวทอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ดีมากได้ป้องกันเวท แถมเลือดเยอะได้เด้งเลือดอีก สะท้อนอีกนะครับอ่าสะท้อนพวกกายภาพอีกนะครับแล้วก็แบบป้องกัน reduct อะไรครบเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ผมมองว่าเหมาะกับชาว Priest มากๆ หรือว่าอาชีพไหนก็ตามที่เราจะต้องแบบแท้งหน่อยแล้วก็เลือดเยอะหน่อยครับ ตัวนี้ก็ผมว่าเหมาะโคตรๆเลยนะครับ ก็แนะนำว่าให้เก็บองุ่นไว้แล้วก็รอจับเจ้าตัวนี้เลยนะฮะ สัตว์เลี้ยงสีฟ้าตัวสุดท้ายของ patch นี้นะครับ ผมก็คือเจ้าโกเลมครับผมโกเลมเนี่ยก็จะใช้เจ้าตัวนี้ในการจับครับฟักทองนะครับ ก็สามารถซื้อได้ครับอันละสามหมื่นนะครับ skill ของโกเลมคืออะไรครับ โกเลมเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยโดน damage พี วี พี ทั้งเวทแล้วก็กายเบาลงครับผมอาจะเป็น buff เหมือนกับทำให้แบบเจ้าของโดนเบาลงอ่ะก็คืออารมณ์เหมือนเมอร์ฟี่ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตัว status ของเขาเนี่ยจะเหมือนกับหมีขาวเลยครับ แต่แค่เป็นตรงกันข้ามครับ คือมันก็จะมีเพิ่มเลือดมีเด้งเลือดเหมือนกันนะครับ แต่พวกค่าป้องกันต่างๆ แล้วก็สะท้อนต่างๆเนี่ยจะเปลี่ยนจากกายภาพเป็นเวทนั่นเองครับ ก็เรียกง่ายๆว่าโกเลมเนี่ยจะได้ทั้งแบบ Final M Def Effect Final M Damage Reduction อ่า M Damage Reflect นะครับผมแล้วก็ พี วี พี Final M Damage Reduction นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเหมือนหมีขาวแค่เป็นเวทนะครับ ซึ่ง มองว่าหมีขาวอาจจะดีกว่านะครับ เพราะว่าอ่ะหนึ่งคืออาชีพกายภาพมันเยอะกว่าครับเวลาเราโดนลุมอะไรเงี้ยก็ส่วนใหญ่จะโดนกายภาพมากกว่านะครับ แล้วก็ พวกเรื่องเลือดกับเด้งเลือดเนี่ยมันก็ได้เท่ากันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไอตัว skill เฉพาะทางของมันเนี่ยคือโกเลมมันอาจจะทำให้ดูถึกกว่านะเออมันอาจจะทำให้ดูถึกกว่าจาก skill ตรงนี้ แต่ว่าเจ้าหมีขาวเนี่ยมันก็มีเรื่องของความป่วนในแบบการลดค่า haste ลดค่า attack speed ได้ครับ อันนี้ก็เพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูครับว่าถ้าเกิดใครเล่น Priest หรือเล่นอาชีพที่แบบต้องรับตีนหนักๆ ต้องโดนเบาๆเนี่ยลองคอมเมนต์กันดูครับว่าระหว่างหมีขาวกับโกเลมเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกตัวอะไรสำหรับผมคิดว่าน่าจะไปทางหมีขาวนะครับ เอาละครับผมมาถึงสัตว์เลี้ยงเกรดสีม่วงหรือว่าเกรดบอสกันบ้างครับผมก็ใน patch นี้ก็เพิ่มเข้ามาถึง สี่ ตัวกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็จะเป็นตัวละคร Evo นั่นเองครับผมตัวแรกนะครับก็คือจะเป็น Dragonfly ครับซึ่ง Evo มาจากเจ้า Dustinet ครับวิธีการ Evo เนี่ยก็น่าจะใช้เจ้าตัวหมวกแมลงวันเนี่ยแหละครับในการ Evo นั่นเองนะถ้าเกิดใครมีก็เตรียม Evo นี้ได้เลยนะครับสำหรับ Dragonfly นะครับความสามารถของเขาเฉพาะตัวเนี่ยก็คือเขาจะสุ่ม debuff ครับใส่ศัตรูในระยะ เก้า เมตรนะครับแต่ debuff ตรงนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันมี debuff อะไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะต้อง test กันดูอีกทีหนึ่งนะสำหรับใครที่มีนะครับ ส่วน status ตรงนี้เนี่ยตอนเป็นสีขาวเนี่ยมันก็จะได้เป็นแบบเลข pure ๆใช่ไหมครับ แต่อันนี้จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ละ เพราะฉะนั้นก็จะดีนะครับ ก็จะได้ P attack ครับผม แล้วก็ในส่วนของ พี วี พี เนี่ยก็คือจะได้ทั้ง พี วี พี P damage bonus นะครับผม แล้วก็ พี วี พี P damage reduct ก็คือได้ทั้งโจมตีแล้วก็ป้องกันใน พี วี พี เลยนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็จะได้ค่าดูดเลือดมาด้วยครับ อ่า ได้ค่าดูดเลือดมาด้วย แล้วก็ได้ค่า critical damage นะครับ แล้วก็ final P damage bonus นั่นเองนะครับ ก็เหมาะกับสายคิเนาะตัวนี้นะครับ ก็จะมีทั้งดูดเลือดนะครับ แล้วก็ มีทั้งค่าคิอะไรต่างๆนะครับอืมแต่จะไม่มีค่าเจาะเกราะนั่นเองเนาะ อันนี้ก็ลองคิดกันดูครับว่าเหมาะกับอาชีพอะไรสายคีอ่ะเออที่เล่นใน พี วี พี เป็นหลักนะครับ สัตว์เลี้ยงสีม่วงตัวต่อไปนะครับก็คือเจ้าโทสนั่นเองครับสำหรับโทสเนี่ยก็วิวัฒนาการมาจากเจ้าโรดาฟล็อกครับผมอ่าวิวัฒนาการมาด้วยการใช้หมวกกบนั่นเองนะครับผมพอวิวัฒนาการมาแล้วความสามารถพิเศษของเขานะครับก็คือเมื่อเป้าหมายนะครับโจมตีเรามาเนี่ยมันจะทำให้ติดพิษครับผมอ่าคล้ายๆกับความสามารถของบอสกบเลยนะครับถ้าเกิดใครเคยไปตีเนี่ยก็คือจะจำวีรกรรมของเจ้านี้ได้ครับผมก็จะทำให้เป้าหมายที่ตีเนี่ยติดพิษนั่นเองนะครับอ่าโอเคนะสำหรับ status นะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มในส่วนของ P Attack เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็น Final P Pen ครับก็คือจะเหมาะกับสายเจาะเกราะนะอ่าสไนนกเริ่มสนใจแล้วตอนนี้นะครับผมแล้วก็เรื่องของ พี วี พี ก็จะเป็นทางด้านของกายภาพเหมือนกันครับก็จะมีทั้ง พี วี พี Final P Damage Reduction แล้วก็ พี วี พี Final P Damage Bonus นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีค่าดูดเลือดเหมือนกันนะครับแล้วก็มีค่า Final P Damage Bonus นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเหมาะกับการเล่นสายเจาะเกราะนะครับเรียกง่ายๆว่าแมงวันเนี่ยอาจจะเหมาะกับสายคิแต่ว่ากบเนี่ยจะเหมาะกับการเล่นสายเจาะเกราะนั่นเองนะครับสัตว์เลี้ยงสีม่วงตัวต่อมานะครับนั่นก็คือเจ้า Ghosting ครับผม Ghosting เนี่ยก็วิวัฒนาการมาจากเจ้า Whisper น้อยนะครับผมกลายเป็นสีม่วงเลยโดยการใช้เจ้า Ghost Banana ที่คาดหัวในการแปลงร่างมาครับ skill พิเศษเฉพาะทางของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นการปล่อยลูกกลมๆธาตุ Ghost ออกไปในระยะหกเมตรครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยกระเด็นออกไปหรือว่า knock back ออกไปนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็น skill ที่เอออาจจะค่อนข้างแบบช่วยเราได้แล้วก็ปั่นป่วนดีเหมือนกันนะครับตัวนี้นะอ่าส่วน status ของเขาเนี่ยก็จะออกไปทางสายเวทมนต์เลยนะครับในเรื่องของ status พี วี พี ก่อนนะครับ พี วี พี เนี่ยก็จะเพิ่มทั้ง พี วี พี Final M Damage Bonus นะครับแล้วก็ พี วี พี Final M Damage Reduct นั่นเองนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีทั้งเพิ่มค่า M Attack นะครับ Final M Damage Bonus นะครับแล้วก็ Final M Pen แล้วก็ Magic Life Steal หรือว่าดูดเลือดเวทนั่นเองครับก็เหมาะกับสายเวทมากๆครับผมใครที่แบบเล่นสายเวทก็คงจะต้องเป็นตัวนี้นะครับที่นำมาใช้ต่อๆไปได้นั่นเองครับแล้วก็เป็นแบบเน้นธาตุ Ghost อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะแรงเหมือนกันนะครับ เอาละครับมาถึงสัตว์เลี้ยงตัวสุดท้ายแล้วก็เป็นไฮไลท์ของคลิปนี้ครับนั่นก็คือเจ้าสัตว์เลี้ยง Moonlight Flower ครับผมสำหรับสัตว์เลี้ยง Moonlight Flower เนี่ยเอาเงื่อนไขการได้รับมาก่อนนะครับคือเราจะต้องได้รับเป็นตัวกรง Moonlight แบบนี้นะครับซึ่งได้รับจากไหนครับหลักๆเนี่ยก็คือได้รับจากการลง dungeon ครับหรือถ้าใครไม่อยากลงก็รอเปเอาในตลาดกลางก็ได้ส่วน เอ็ม วี พี เนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเขียนมาทำไมเหมือนกันเพราะว่าผมหาแล้วไม่มีนะครับอ่ะมาดูครับใน dungeon รายวันนะครับผมนี่ปุ๊บเข้ามาที่ดัน Moonlight นะครับคุณก็จะเห็นว่าอ่ามันมีการ drop เจ้าตัวกรง Moonlight เข้ามานั่นเองทั้งระดับง่ายและระดับยากเลยนะครับตัวนี้เนี่ยก็คิดว่าพอ patch นี้เข้ามาเนี่ยอาจจะได้เห็นคนที่เลเวลเกิน dungeon Moonlight ไปแล้วเนี่ยกลับมาลง Moonlight บ้างครับเพื่อหวังจะได้เจ้าตัวกรง Moonlight ตัวนี้นั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้นะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมมันถึงดีทำไมมันถึงต้องมีนะครับเอาที่เรื่อง skill พรสวรรค์ส่วนตัวของเขาก่อนนะครับสำหรับพรสวรรค์ส่วนตัวของเขาเนี่ยก็คือเหมือนกับตัวเซตเจ็ดสิบเซตขาวเลยที่ drop จากดันของเขานะครับก็คือมันจะทำให้ล้างสถานะ debuff ที่ติดอยู่ที่ตัวเราและต้านสถานะต่อไปอีกไม่แน่ใจว่ากี่วิเหมือนกันเพราะตรงนี้ไม่ได้เขียนไว้นะครับนอกจากนี้เนี่ยก็จะเด้งเลือดให้เราด้วยนั่นเองครับก็เหมือนกับได้เซตเจ็ดสิบมาใส่เลยอะถ้าเกิดมีตัวสัตว์เลี้ยง Moonlight นะครับผมแล้วก็ตัว status ตรงนี้นะครับก็จะเป็น status เกี่ยวกับ พี วี พี ทั้งหมดนั่นเองนะครับผมอันแรกสองอันแรกเนี่ยก็คือจะเป็น พี วี พี P damage reduction นะครับแล้วก็ พี วี พี M damage reduction เป็นเลขแบบเพียวๆไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนแถวที่สองเนี่ยก็คือ พี วี พี Final P damage reduction แล้วก็ พี วี พี Final M damage reduction ก็เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับที่เป็นป้องกันนะครับและอันที่สามเนี่ยก็คือจะเป็น พี วี พี อ่าต้านสถานะแล้วก็ พี วี พี กันสถานะนะครับผมเอ้ยลดระยะเวลาสถานะนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น status ที่ไม่มีการเพิ่ม damage อะไรแต่อย่างใดแต่ว่าเสริมทางด้านป้องกันใน พี วี พี ล้วนๆเหมือนกับเราใส่เมอร์ฟี่เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็ยังได้พวกการต้านสถานะอะไรต่างๆด้วยครับก็เหมาะสำหรับ ชาวพีทอะอะพีทที่เป็นสุลต่านอะก็เหมาะมากๆเลยครับเพราะว่าอ่าล้าง debuff ตัวเองก็ได้นะครับผมแล้วก็ป้องกันก็เยอะนะครับผมแล้วก็มีแบบไม่ติดสถานะจากตัวอ่า stat ตรงนี้อีกนะครับก็เหมาะมากๆเลยนะครับก็อันนี้ลองดูแล้วกันนะสำหรับชาวสุลต่านนะครับถ้าเกิดใครแบบ เอ่อได้มาหรือว่าอยากได้นะครับก็ลองเล่นดูมันก็น่าจะเหมาะดีครับผมแต่ก็ถ้าเทียบกับ พี โอ นี่เนี่ยมันก็มันก็ดีคนละแบบนะครับอันนี้ก็ลองแสดงความคิดเห็นกันดูได้นะครับโอเคฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับถือว่ามาอัปเดตเรื่องของสัตว์เลี้ยงเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟ สี่นะครับถ้าเกิดใครสงสัยตรงไหนหรือว่าผมตกหล่นข้อมูลอะไรไปนะครับก็คอมเมนต์ถามกันได้หรือจะเข้ามาถามใน stream ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็สุดท้ายนี้เนี่ยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหาข้อมูลตรงนี้อยู่นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับแล้วยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ